ห้าสี่สามสอง action และแล้ววันนี้ก็ได้มาถึง วันที่ข้าได้ออกจากท่าเรือโอเชียนมารีฮวนน่า แฮ่ไม่แก้ให้เลยมารีน่า
มารีนา
<laughs> แล้ว ก็เป็นวันที่ข้าได้มากับ Once Yachting เรือของอาเองอะเรือส่วนตัวดูมีตังค์
เออ
ไม่ได้มากับเรือ Once Yachting อย่างเดียว เราก็มากับ นั่นใครอะนั่งนั่งกินหมูปิ้งอยู่นะ นี่คุณเป็นใครอะมาที่เรือฉันได้ยังไง
นี่บทไหนเนี่ย ถ้าต้องเป็นบทไหน
เธอมากินหมูปิ้งบนเรือฉันได้ยังไงเนี่ย
นี่มันไก่นี่มันไก่ถ้าเป็นต้นหนเรือมันควบคุมเรือนี่สั่งให้กัปตันขับเรือไปอยู่
อ๋อ อ๋อมีกัปตันด้วยเขาดูกินหมูปิ้งสบายใจเฉิบเลย
เอาสักเศษหนึ่งไหมล่ะ
เก็บไว้กินนะคะ
ไม่คือเรารู้เนี่ยว่าจะพามาให้อาหารลิงเกาะอยู่ตรงโน้นอ่ะ
ใช่แล้ววันนี้หนูจะมาให้อาหารลิงวันนี้เก๋จะกลับมาให้อาหารน้องลิงที่เกาะเกร็ดแก้ว
อืม เกาะเป็ด
เกาะเกร็ดแก้วไม่ใช่หรอ
เกาะเป็ดเกาะเดียวกันเกาะเดียวกันเกาะเกล็ดแก้ววงเล็บเป็ด
จะรูปร่างเหมือนเป็ดก็ได้
แต่ถ้าเราโดนขึ้นก็จะเป็นรูปหัวเป็ด
เอาจริงเหรอ
อุ้ยก็คือวันนี้เราจะมาให้อาหาร
ลิง
น้องลิงกัน
เพราะอะไรถึงต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าหนูอยากเห็นพี่อิ่ม ก็นี่ไงที่พี่กินเข้าไปเนี่ยหนูให้อาหารลิง
ให้เสร็จแล้วใช่ไหมพี่ครับกลับเรือ
ยังยัง
อยากรู้ว่าเพราะอะไรถึงต้องกลับมาอีกทีหนึ่ง
ตอนนั้นอ่ะเคยพูดในคลิปไว้ว่าหนูจะกลับมา
เดี๋ยวก่อนฉันน่ะยังไม่สวัสดีเลย
เออ
สวัสดีครับ
อ่ะลิงกินหมดยัง
เรียบร้อย
อ่าอันนี้ต้องบอกแนะนำก่อนนะอันนี้ลิงตัวนี้ชื่อหน่องธนา and every his ก็คือธนาและทุกๆอย่างของเขาและไม้ของเขา
แล้วไหนอ่ะ ธนา Official ตอนเนี้ยเผ็ดมากเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวพาไปกินน้ำก็ได้นี่งั้นหนูขอแล้วกัน
เอาเอาไปไหน
เอาไปเสกคาถาจะเสกพี่หมาให้เป็นไมบูอากโย อากโยนะโมนะโม
เดี๋ยวไม่เป็น
จิ้มตาจิ้มตา
เอาทั้งหนึ่งจริงๆอ่ะข้างล่างเขามีเป็นพวกแบบอาหารเขาเตรียมไว้ให้มีบาร์บีคิวมีปลามงปลาหมึกอาหารซีฟู้ดทั้งหลาย
อ๋อ จริงเหรอ
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวไป
ไป
พร้อมป่ะเดี๋ยวเราไปพาไปทัวร์เรือ Once Yachting กันเดี๋ยวพาลิงหน่องไปหาอาหารกินต่อค่ะพี่เอาไม้ทิ้งก่อนก็ได้นี่ลิงตัวนี้ชอบถือไม้
ไปข้างล่างกัน ไปเลยไปเลยจ้ะ ไป
นี่นะคะ
เดี๋ยวจับทำไมล่ะ
แล้วพี่หักดิหัก
ไม่ต้องหัก
ไม้มันต้องหักก่อน
หักปุ๊บแล้วไอ้แหลมๆเอาไปไหน
หักครึ่งนึง
เออแล้วไงต่อ
แล้วก็ทิ้งไง
แล้วแหลมๆมันหักแล้วมาหักเพื่ออะไร
มันก็สั้นลง
หักมันต้องใหญ่ไปมานี่ มานี่
ทำอะไรเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย โอ้นี่มันลื่นนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มาสิ มาสิ มาดิ เอามา
อ๋อโอเคเข้าไป มีแมงมุมด้วย
เราลงมากินข้าวกันไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
นี่
โอ้ my god
ค่ะ
เฮ้ย
เชฟเหรอ
ค่ะ
บริกรคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะ
วันนี้มารอ แกะนี่แกะนี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
แทบอะไรบ้างคะ
Have a nice day ไง
Have room ฮะ ไม่ใช่แล้ว
Have room have living room
อืม กิจทำเองกับมือเลยนะคะทุกทุกเมนูเลยเนี่ยก็แกะเองกับมือ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยบนเรือ Once Yachting เขามีอย่างนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย อันนี้อะไรอะปูเผากับปูนึ่งเหรอเอ้ยกุ้งเผากับปูนึ่ง
กุ้งไง แกะปูให้กินหน่อยครับ
นะหนูหนูแกะให้พี่เหรอ
ใช่
พี่จะกินฝีมือหนูเอ้ย
ได้
ต้องบอกไม่ใช่ฝีมือ พี่จะกินขี้มือหนู
ได้ลองดูเร็ว
นี่ปูเนี่ยพี่หน่องเขาเพิ่งไปจับมาสดๆร้อนๆเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่ของพี่เขา
มันก็ต้องเป็นแนวบอกว่าเฮ้ยฉันไปหาเสบียงมาให้เธอเพื่อที่จะมาทำกิน
ฉันหาปลาไม่เป็น
เหรอ
เออพูดความจริงไง
แล้วหาอะไรเป็นคะ
แกะปูเถอะปกติแกะปูปะ
วิธีการแกะปู ปกติก็แกะ การแกะปูต้องแกะตรงนี้ออกก่อน เพื่อที่จะได้แกะกระดองได้ง่าย แกะตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงตรงนี้กระดองออก
นี่ไงแล้ว
นี่ค่ะ งั้นเราก็เริ่มแกะต่อ
อุ้ย
มีการบีบแต่ถึงแล้วเหรอ ยังไม่ทันรีวิวอาหารเลยพี่ปูของเราล่ะงั้นอ่ะหนูให้พี่อันนี้
ชนกัน
เราถึงเกาะแล้วเหรอ
ใช่
โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า พี่ขอเติมพลังก่อนนะจ้าน้องลิง อืม อู้
จริงจริงจังปะ
ขอราดน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะ
ลาดเลย
เออ
อิตาดากิมัสอืม
อืม
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยใช่ป่ะเออน้ำจิ้มเขาอร่อย
ใช่ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีวิธีการแกะเนาะ
ยังไง
จะแกะเป็นอย่างนี้ ออกมาเป็นเกียงอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะได้อันนี้
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะเกียง
ใช่ป่าวะ
กันเชียง
กันเชียง
เออเป็นการเชียง
อืมใช่
เออ เกียงชันกันเชียง
ใช่
<laughs> แน่หนูจะเล่นมุก <laughs> เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า เราถึงเกาะที่มีน้องลิงแล้ว และนี่ก็คือคุ้มทรัพย์ <laughs> เห็นหรือเปล่าว่านี่คืออะไร นี่คือ ที่เก๋บอกว่าเดี๋ยวเก๋จะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ รออยู่นี่นะ เดี๋ยวครั้งหน้าองค์หญิงจะเอามาทั้งตำหนักเลยนะ รออยู่นี่นะ รอมากินกล้วย รอกินก่อน นี่ พี่ขอแย่งกินลูกนึงนะ อืมอร่อย
ทำไมเอามาเยอะจังเลยอ่ะ
เพราะลิงที่นี่มีเยอะ
พอขึ้นไปปุ๊บมีสองตัวทำไงอ่ะ
อ๋อเปล่า พวกเรารวย
อ๋อเหรออ๋อ
ที่ว่า
อะไร
คนเราเนี่ยเกิดมามาจากลิงมะ
เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยวิวัฒนาการมาจากลิงทำไม
ถ้าเราเกิดมาจากลิงเราก็ต้องกินกล้วยได้
กินได้สิ
เอาแล้วนะสองลูกแล้วนะขโมยลิง
ดีปกติลิงเอาไปกินเขาปอกเปลือกปะ
ดิ ปอกลิงปอกลิงไม่ลิงไม่กินเปลือกไม่ใช่พี่หน่อง
อ๋อ ฉันก็ปอกฉันก็ปอกอยู่ได้ไง
ลิงไม่ อ๋อเหรอเนี่ยพี่กัดไป
หนูจะลงก่อนต้องเปลี่ยนชุดไหมต้องเปลี่ยนชุดไหม
เอา ทำไมรู้อ่ะ
อ้าวรู้ดิเดี๋ยวมันเปียกเราต้องขึ้นเรือเล็กลงไป
ถูกต้องแล้วค่ะเก๋ก็มีชุดที่เตรียมมาเพื่อที่ให้อาหารลิงงานไม่ใหญ่ค่ะบอกเลยนะคะพี่หน่องเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปให้อาหารน้องลิงก่อนเลยค่ะ
อืม
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
แน่ค่ะไม่ใหญ่ค่ะพี่งานเล็กๆธรรมดาแต่งตัวสบายสบายง่ายๆ องหญิงเก๋ไก่มาแล้วจ้า งานไม่ใหญ่เลยจ้าจ้าจ้าอ๋อไปให้อาหารน้องลิงแล้วจ้า องหญิงเก๋ไก่กลับมาแล้ว
ใส่ชุดอะไรอ่ะ
เอ้าชุดให้อาหารลิงไง
ไหนบอกไม่ใหญ่ไง
มันใหญ่ยังไงมันแค่ยาว
เมื่อกี้ฉันใส่กางเกงขายาวปุ๊บฉันเปลี่ยนเป็นขาสั้น
เอ้าตอนแรกมันสั้นหนูก็เปลี่ยนมันยาวมันจะได้ balance
แล้วมัน มันก็มันก็เปียกอะสิ
ก็แล้วยังไง
อ่ะเดี๋ยวก็ดูว่าแล้วยังไงเดี๋ยวรู้เลยว่าแล้วยังไง
ไปค่ะพอไหมคะ
พร้อมสิอ้าวทำไมทำหน้างั้นอ่ะเคยตกเรือป่ะเคยตกเรือป่ะ
ไม่
เอาเอาหน่อยนะ
เราเรามาด้วยกันปะไปให้อาหารลิงกันต้องหยิบไก่พร้อม
เขาขนกล้วย
ตากล้องช่วยถือหน่อยภาพที่เห็นกับความจริง
ไม่หรอ
ว้าว ขาด
พอก่อนเขาบอกลุงลุงบอกว่าพอก่อน
ไปช่วยลิงกันแล้ว
ลุงบอกพอก่อน
เอาทำไมอะ
ลิงอยู่คนละที่กัน
เอ้า
ไม่มันฝนมันตกครับกระจายกันอยู่แต่มีลูกลิงมีอะไรอยู่ครับเมื่อกี้ไปดูแล้ว
เห็นไหม ฝนตก เออ
เรียกพวกอ่ะ
พี่เรียกลิงคนเดียวไม่ได้ภาพนะเนี่ยไม่เห็นนะหนูเห็นใน พี่หนูอุตส่าห์จะทำคอนเทนต์นี้เก๋ไก่กลับมาอีกรอบ comeback แล้วลิงไม่อยู่มันไม่ได้อะ
รอก่อนสิคือฝั่งนี้อาจจะไม่เยอะแต่ฝั่งนู้นอาจจะเยอะไง
อ่ะเหรอ
ไม่เดี๋ยววิ่งดู
ใช่
อ๋อโอเคองค์หญิงเป็นคนใจเย็นค่ะ
เออเขายัง เออเขาเออ
องค์หญิงเป็นคนใจเย็น
เขาวันนี้คือบทเป็นองค์หญิงเหรอ
ใช่
วันนี้หนูกลับมาแต่ลิงมันไม่อยู่ให้หนูกลับมาแล้วไงทำไงอ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้พี่ยังบอกเลยว่าเดี๋ยวมันก็มาอีกฝั่งนู้นนะ
เออปลอบใจไงจากจากเขาว่าปลอบใจเฮ้ยไปขึ้นไอ้นี่ดีกว่า Salaider ไป
คืออะไรอะเซอร์ไพรส์มากองค์หญิงเซอร์ไพรส์มากมี Salaider ให้องค์หญิงด้วยเหรอไม่ใช่มีแค่เก๋ไก่อย่างเดียวที่มี Salaider One Yachting ก็มีสไลเดอร์
สไลเดอร์ว้าว
ไปถ่ายลิงก่อน โอเคค่ะไปถ่ายลิงกันก่อน
ไป ไปหาลิงกันเถิด
เราไปให้อาหารลิงกันค่ะคุณหน่องธนาตามองค์หญิงเก๋ไก่มาค่ะ ได้เลย
ลองได้เลยครับ
พร้อมค่ะ
กระโปรงครับ
อ๋ออันนี้หางนางเงือกหนูเองค่ะ อ่ะสรุปเป็นองค์หญิงหรือเป็นนางเงือก
ไปลูกพี่
Let's go
ลูกลิงมันเกิดเนี่ย
อันไหนลูกลิงคะ
เดี๋ยวผมเพิ่งให้น้ำมีลูก
นี่เหรออันนี้ไม่ใช่ลูกลิงนี่พ่อลิง
ฉันเหรอ
องค์หญิงมาแล้ว กล้องกล้องจับให้กล้องดู
นั่นน่ะลูกลิงครับนั่นน่ะลูกมันน่ะ
แม่กับลูกกอดกันอยู่อ่ะ ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง เอาอะกล้วยไปหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
รับ เฮ้ย อ่ะห้าสี่สามสอง
รอก่อนเด้อ รอก่อนเด้อ
ได้ มีอีกมีอีก ลงมาแล้วเฮ้ยเขย่าเขย่าตรงนี้เอา <laughs> งั้นเอาไปหมดนี่เลยแล้วกันนะนี่เอาไป
เอาไปเอาไปแบ่งกันไป
แบ่งกัน
ไป
นู่น นู่นไม่กล้าลงมาครับ
เดี๋ยวเราไปให้ตรงอื่นต่อค่ะเฮ้ยมีมีน้องๆมาตรงนั้นฝั่งนู้นว่ะเฮ้ยเริ่มมาแล้ว
เยอะแล้วเยอะแล้วนี่
เฮ้ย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 
เดี๋ยวให้ไปตรงนู้นครับตรงนี้เดี๋ยวให้มากัดลูกลิง
น้องคงได้ยินเราตะโกนเรียก
สรุปวันนี้เรามาเป็นกล้องสอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ต้องต้อง
บ้าน
เรามาเป็นกล้องสองไหมวันนี้
เฟียง เฟียงรอไว้ก่อนเร็วลิงทางนี้หนีหมดแล้ว
พี่จะมาเป็นคนที่สร้างภาพให้หนูไงพี่เป็นผู้สร้างหนูเป็นผู้กระท
มัน เอากล้วยปิ้งรอ
เอาได้ได้
ำกินหน่อยไหมลิง
แม่
ไม่ไม่มาเป็นตากล้องเฉยๆทำ
เฮ้ย
เอา
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
โยนเลยครับคุณ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยน้องมาแล้ว
คุณผู้หญิง
โยนเลยครับโยนเลยโยนเลยโยนเลย
พี่พี่ พี่น้องเราช่วยกันให้แล้ว
ไม่เป็นไรเราเอามุมนี้เราเอามุมนี้
พี่น้องช่วยกันให้พี่ก่อนเดี๋ยวมันขึ้นมาบนเรือ
โยนเลยครับโยนไปไกลๆหน่อย
เอาเออนั่นแหละ
ไอ้ตัวนั้นลูกลิงเดี๋ยวมันเอาลูกลง
วู้ฮู้ วู้ฮู้ เฮ้ย
มีลูกครับนั่น
เฮ้ยมีลูกด้วยมีลูกด้วยเฮ้ยเราเอาไปให้บนบกดีกว่าเดี๋ยวมันจมน้ำหรือเปล่าหมอบหมอบพี่หมอบนะ
รอก่อน
มาแล้วครับมาเยอะ
หมอบหนูใช้แรงหนูใช้แรงหนึ่งสอง ไม่
นู่นนะลูกอยู่ใต้ท้องนะขึ้นไปแล้วนะที่หินน่ะ ไปไกลๆเลย
พี่พี่หนูว่านะเอ้ยน้องไอ
นั่งก่อน เอาเอาโยนได้เลยครับ
โอเคโอเคพี่หมอบนะ
โยนทางหินเลยโยนเลย
โอ๊ยไม่ลงนะ อย่าอย่าอุ้ยหนู
นั่งลงนะครับมันจะไม่ลงครับนั่งหรือโยนมันโยนไปมันรอไปใกล้ๆหน่อย
เฮ้ย
ใกล้ๆหน่อย
เฮ้ย ฟาดไปหนึ่งดอก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ฟาดไปหนึ่งดอกปัง
น้องน้องเอาไปเอาไปนู่นนู่นนู่น อุ้ยอุ้ยโอ้พี่ เอาไปเอาไปเออไหวเปล่าหนักนะเออแต่มันก็น่ารักดีว่ะ
อุ้ย น้องไม่เค็มอ่ะน้อง
เออกิน
กิน
กิน
กินกล้วยในทะเล
พี่หมอบนะระวัง เอาไปให้ใกล้ๆบกที่สุด มาหนูถ่ายพี่บ้างเอาพี่โยน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ขาบไหวเลยครับเนี่ย
เฮ้ย
คนเดียวหวีนึงเลยเนี่ยตัวเนี้ย
มีตัวเลี้ยร้องอย่างนี้ พี่โยนเลย
อันเนี้ยชุดชุดอันธพาลมาแล้วเนี่ยชุดใหญ่ๆเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย
อุ้ยอันธพาล
นี่เหรอ
เออเนี่ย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 พวกนี้ตัวให
มาแล้วเหรอ
ไป
ญ่ๆมาแล้ว
โอ้โห เต็มหน้า
มาแล้ว
ไป the hole
ดูดูเอาไปหมดโยนเอาทางนี้โยนโยนเอาทางนี้โยนรอไป
ไป the hole
โอ้ เออ เออหยิบไปทั้งพวงนะแบ่งกันแบ่งกันเอาอย่างนี้นะพี่นี่ตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้ว
รับเลย
จะขึ้นเรือแล้วครับ
น้องน้องมาน้องมาน้อง
ขึ้นไหม
ขึ้นไหม
ขึ้นมา
ไม่เป็นไรครับนั่งเฉยๆพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขา
ขึ้น
ได้พี่
ไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไร
เขาไม่ทำอะไรเขาหิวกล้วยอุ้ยอุ้ยน่ารัก
เขาไม่ทำอะไรครับเขาไม่ทำอะไรตรงละ
เฮ้ยพี่ได้ว่ะ
กลัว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 
ไม่ไม่ครับพี่นั่งเฉยเลยเขาไม่ไม่อะไร
เฮ้ยไม่ตัวแล้วระวังมันซัดนะ
อ่านี่ครับ เนี่ย
ไปแล้วหนึ่ง
<laughs>
มันมาอีกตัวแล้ว
โอ้
อย่ากระโดดยุ้มหัวพี่นะลูก
อุ้ยมากันดุมากเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนั่ง
โอ
ไป
นั่งนั่งนั่งเฉยๆครับ
้
โอเค
นั่งไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่า
โอเค เอาไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันก็จะหนีเราแล้วมันนึกว่าเราจะพาไปไหนมันโดดน้ำหนีหมดแล้ว
ไปไปกรุงเทพกัน น้องยิ้มฟัง
นี่
หวงหวงหวงเขาหวงของกันนะ
น่ารักก็เมื่อกี้ยิ้มเนี่ย
เออยิ้มยิ้ม
น่าถ้าเราอยู่เฉยๆนะเขาจะไม่อยู่อะไรเลยตะกี้ที่นั่นแหละเขาแยกเกี่ยวคือเขาคิดว่าจะเอากล้วยเขาน่ะ
เยอะๆขอขอให้จุดใหญ่เยอะ
เนี่ยคุณหญิงโยนให้เลยครับมาตัวนั้น
โอเค
มาแล้ว
เฮ้ย เริ่มเลย
ฮะ
โอ้ยตัวนี้ผอม
อร่อยอร่อยอย่ากินเปลือกนะมันฝาด อะ
โห
ตัวไหนผอมคะ
นี่ครับนี่นี่นี่มากินมากินกล้วยชุดนี้ครับ
อ๋อ อร่อย
เก๋เก๋ว่าลิงมันเค็มไหม
ก็กลมกล่อมไงเพราะว่ากล้วยมันก็หวานหวานพอเจอ
อ่า
นี่ลูกเนี่ยครับเนี่ย
ความเค็มมันก็จะอร่อย
เนี่ยลูกลงมาแล้วครับเนี่ย
อ่ะ
โอ้ย
อย่านะอย่านะ
น่าอย่างเอาอะ
นะ
มา องค์หญิงมาให้แล้วจ้า
มาแล้วอ่า
ไป ลูก
ระวังหัว
มันเราโยนมั่งจริงไง
ระวังตัวนี้ด้วยระวัง
นึกว่าเสียงคลื่นซัดที่ไหนได้วิ่งกระโดดลงน้ำ
กลัวกลัวจะโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับจับ
โอ้ โหนี่ไง ตัวนี้ตัวใหญ่จ่าฝูงเก่งเนาะไม่กลัวจมน้ำด้วยอ่ะ
โอ
นี่เนี่ยไม่ไม่ไม่ครับไม่โดนไล่เขาไล่จ่าฝูงแน่นอนทีนี้
้ โอ้
โอ้
โอน
ย
โอน ฝูงครับตัวนี้
อย่าเลาะกันอย่าเลาะ
หมูตัวใหญ่จริง
ทางนี้ด้วยนี่หนูมานั่งนี่มาลูก
ตัวเดียว
โอเค
โอ้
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 หนูไปลองแทนไฟแทนไหมลูกอย่ามองแรง
โอ้ย
ไหลหมดแล้วครับเนี่ยไหลหมดแล้ว
วู้ฮู้
โอ้โหโอ้โห
ไหลหมดแล้ว
ลงไปลูกพี่
แต่เขาไม่ไล่แม่ลิงก็ลูก
โอ้ย
แต่เขาไม่ไล่แม่ลิงก็ลูก
โอ้ย
โห
เรียบร้อย
เมื่อกี้เขาด้วยผลักเขาอะ
เนี่ยกระโดดข้ามหลังเลย
กระโดดเลยเมื่อกี้จับทันปะ
ไม่แน่ใจเขาโดนถีบเหมือนกัน
ตัวนี้นางคุมหัวเรือแล้วครับ
เอ๊ะโอ้
ว่ายน้ำไกลนะ
ไกลจัดเลยนะลูกพี่
ชื่ออะไรอ่ะ
ดูดูไม่กลัวแบบว่าย
น้อง
คุยกัน
กลับเลย
ชื่ออะไรสรพงษ์
คุยกัน คุยกันคุยกัน
น้องบอกว่าไกลกว่านี้ก็เคยมาแล้วนี่การจับสะโพก
ดีไปดังเสียงปิ๊กก่อน
มันเหมือนจะกลับแล้วใช่ไหม ไปแล้ว โอ้ มาไกล
หนูรออยู่ตรงนี้นะคะ
ครับครับเดี๋ยวผมไปเอาอาหารมา
เนจะไปด้วยปะ
โทษนะครับโทษนะครับ เอาไปกองไว้ตรง
เฮ้ย
หลังดีกว่า
กลางหน่อยครับตรงนี้จะดูน้ำ
เฮ้ยลิงตัวนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้ยา
ผลกล้วยครับไปละ
เออ
ทิ้งทิ้ง
ขึ้นมา
เดี๋ยวรออยู่นี่นะ
กล้วยดีกว่า
รอเอากล้วยมานะ
ไปแล้วไม่กลับมาแล้วไปแล้วไม่กลับมาแล้ว
เฮ้ยมารับด้วย
เดี๋ยวว่ายน้ำกลับนะ เดี๋ยวว่ายกลับเอา
พี่จะว่ายกลับเหรอ
ใช่ มันเหลือสองคนแล้วคือว่าเขาไม่กลับมาทำไงอ่ะ
เฮ้ย เราก็ติดเกาะไปเลยพี่ ตอนนี้นะคะระหว่างที่รอเรือเราก็จะเอากล้วยมาวางให้กับน้องๆลิง ตรงนี้ คอนเทนต์ต่อไปค่ะพี่นง
มาถือให้
ติดเกาะ
ติดเกาะยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าได้ค่ะนี่ตากล้องทีมงานคุณภาพคนใหม่ของ Kaykai Salaider
สุดๆกล้องไม่สั่น
เฮ้ยพี่มันระวังต่อ
เอ้ยเยอะ เราต้องถ่ายต่อด้วยใช่ไหมเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย
เออมาเดี๋ยวทำการ แกะรอเลยละกันงั้นเราฉีกเลยนะ
ฉีกเลย
หนึ่งสองสามมือปลอมเป็นลิงก่อนนะ ลิงตัวจริงอ่ะมันก็จะฉีกอย่างนี้เนาะ
ใช่มันฉีกมั่วเลยเมื่อกี้ฉีกแบบทารุณน่ะ
ฉีกอย่างนี้ค่ะ ก็จะมาวางตรงนี้เดี๋ยวน้องก็มาค่ะเนี่ย แล้วเราก็ลากเลยดีกว่า มากินกล้วยกัน ขุมทรัพย์กล้วยอยู่นี่จ้า อยู่กระจายกระจายจะได้ไม่ต้องแย่งกัน อ้าว ป้าพี่แกะอีกถุงต่อไป อันนี้ต้องรออีกสักประมาณ อันนี้น่าจะประมาณอีกสองสามวันนะ เพราะว่ามันยังดิบ
อ๋อมันมันเขียวอยู่ แต่ว่าลิงน่าจะกินได้อ่ะ
อันนี้หรอ
ใช่เนี่ย ลิงน่าจะกินได้
ถ้าลิงกินได้เรา
คนก็ต้องกินได้อ่ะ
ไหนลองดูซิว่ากล้วยสีเขียวรสชาติจะเป็นยังไง
น่าจะแข็งน่าดูอ่ะอันเนี้ย
ใช่แต่ลิงก็กินกันใช่ไหมดิบๆอ่ะ
ลิงน่าจะกินถึงเขาไม่รู้
แต่ถ้าอย่างเงี้ยไปตำส้มตำอร่อย นะ
มันฝาดใช่ไหม
อืม เออ เออ
ติดปากเลยติดลิ้นใช่ไหม
กินไม่ได้กินไม่ได้มันควรจะกินแบบเป็นเล็กๆแล้วถ้าเราติดเกาะกันจริงๆอ่ะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้เลยไหม
ได้ข้างหลังเขาก็มี
เราไปดูกัน
ข้างหลังก็มีให้อยู่ อยากขึ้นไปดูไหมล่ะ
อยาก แล้วก็ไปดูกัน ระหว่างที่เรารอเรือมานะคะตามมาเดี๋ยวพาสำรวจเกาะว่านอกจากมีลิงแล้วอ่ะจะมี มีอะไรอยู่อีกบ้าง
ไปดู เดินระวังนะ บาดนะเฮียเฮีย
โอ้ โอ้ อย่าหาทำ
ใช่เนี่ย
อุ้ย
ลากไปเต็มเลย
นี่ จำได้ไหมตอนที่หนูไปออกคลิปช่องพี่อ่ะหนูไปหาอบเชยใช่ไหม
ใช่
นี่
ศาลเจ้าแม่อบเชย
ยังกระถูกลิขิตไว้คืออะไร โอ้
อ้าว แล้วไม่ปรับ ไอเอสโอ
พี่ระวังเท้านะทีมงานคุณภาพคนใหม่ของ
เขา
Kaykai Salaider
สุดๆ กล้องไม่สั่น
ศาลเจ้าแม่อบเชยหรือว่า
มันเชื่อมกัน
คลิปที่กบล้าสมัยของพี่อ่ะ
เออ
ต้นกำเนิดคือที่เกาะเกร็ดแก้วแกบเชื่อมโยง
ไปไหนล่ะ
เอากล้วยมาให้ศาลเจ้าแม่ค่ะ
ปะ
กลับก่อนค่ะ ใครดึงเราก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
เดิน
ใครดึงหนู เพื่อนมากันหมดเลยค่ะทุกคนวิ่งตัวเจ๊
นั่งเรือใบมาจากกรุงเทพเลยนะ
จริงเหรอเรือใบเหรอลังนั่งมากี่ใบ
เฮ้ย
ฮะพี่ดึงหนูทำไมอ่ะมันมีขอนไม้ติดกระโปรงขององค์หญิงค่ะ
ถอดอะไร
นี่ เอือ
อ๋อลิงอยู่ตรงนู้นกัน นู่นลิงอยู่นู่นกัน นู่นนู่น
เดี๋ยวไปหานะ
กล้วยเนี่ยเอาวางไว้ทำอะไร
เอามาให้กล้วยเอ้ย
ให้ลิง
เออเอามาให้ลิง
เอามา อ๋อนี่คือเล่นซ้ำเหมือนเดิมได้เก่งมากเลยนะ สามรอบก็อย่างนี้สามรอบใช่ไหม
มันผิด
มันมันผิดจริง เอามาให้ลิงก็คือเผื่อว่าเผื่อว่าน้องๆหิวก็จะลงมากินตรงนี้ได้ใช่ไหม
เออเอามาให้ลิงค่ะ ใช่ลงมาหยิบกล้วยตรงนี้ได้เลยทำไมน้องไม่มากินน่ะ
เออว่ะเนอะ อาจจะอิ่มแล้ว
องค์หญิงงอนละ
อาจจะมีคนเอามาให้ก่อนหน้านี้
งั้นไม่เป็นไรเรามาถ่ายภาพปกดีกว่าเพราะว่า องค์หญิงไก่ๆได้มาตามสัญญาหนึ่งสองสาม ไป โอเคเข้าโอ้ยหิวน้ำอ่ะ ก็คือ
ถ่ายเสร็จปุ๊บหิวน้ำปั๊บเลยเหรอ
พี่ไม่หิวน้ำได้ไงหนูตะโกนเรียกขนาดนี้
น้ำทะเลปะล่ะ
ไม่รู้ว่าบนเกาะเกล็ดแก้วอ่ะมันมีบริการน้ำอะไรไหมหิวน้ำอ่ะองค์หญิงหิวน้ำขอน้ำหน่อยจ้า เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
น้ำมาแล้วชามะนาว
ชามะนาวว้ายชามะนาวเดลิเวอรี่เหรอคะมาจากไหนคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับชามะนาวเดลิเวอรี่ครับโอ้โหส่งตรง
เฮ้ย
นี่ครับเอ้ยกว่าจะเอามาได้
เด็กเฮ้ย เด็ก เด็กส่งน้ำทำไมหน้าคุ้นจังเลยคะ
ครับ ช่วงนี้รับจ็อบครับ ใช่รับจ็อบ
รับจ็อบส่งน้ำ
ใช่ครับก็นั่นแหละห้ามมากว่าจะมาถึงนี่ได้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้คืออะไรอะ
ชามะนาวไงล่ะ
ชามะนาวจากที่ไหนอะ
ชามะนาว อ้าว
ที่ออคาเฟ่ไม่รู้เลยมั้งนี่ไงเห็นไหม ออคาเฟ่เป็นชามะนาวสูตรใหม่นะคะ
อืม
เฮ้ยทำไมแก้วมันเค็มๆอ่ะ
แล้วขอไปด้วยครับพอดีแบบมันไกลนิดนึงมันก็เลยแบบว่าจะมีผสมน้ำทะเลไปนิดนึงครับล้อเล่นครับล้อเล่น
น้ำ ลองชิมย่างชามะนาวสูตรใหม่
โอ้ใจดีจังครับคุณผู้หญิง
นี่เปิดเลย
อ่า
สดชื่นไหมสดชื่น
สดชื่นดีครับ หายเหนื่อยจากที่จากการที่เอามาให้เลยครับ
ถ่ายเรือมาหนึ่งชั่วโมงนะเหนื่อยอะไรกู้ภัยกู้ภัย มึงเหนื่อยอะไร
นี่มีเครื่องหมาย eat well นะคะ eat ก็คือกิน well ก็คือดี
ดี
ก็เท่ากับว่ากินดี นี่ไงก็ให้ลิงอ่ะมากินกล้วยดีๆมากินซะดีๆจะได้ฟุต
ใช่ เออมาซะดีๆ ปังชื่น
สดชื่นใครอยากจะไปซื้อชามะนาวในเซเว่นก็สามารถซื้อได้นะคะแก้วเล็กเนี่ยราคาสามสิบห้าค่ะส่วนแก้วใหญ่
แก้วใหญ่ราคาสี่สิบเก้า
สี่สิบห้า
เอ้ยสี่สิบห้าสี่ห้า
ใช่สามสิบ และสี่
สี่สิบห้าบาทนะฮะเป็นแก้วใหญ่
ไม่ถึงราคา
ใช่
ไปเราทำความดีเสร็จแล้วได้เจอน้องลิงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือ Once Yachting กันเลยบูมเคยมาที่เกาะนี่ยัง
เคยครับ
เคยมา
เคยเคยมาเคยมาแบบนานแล้วก็มาเนี่ยมาเที่ยวเล่นไม่อาหารลิง
เอาจริงเหรอ
ใช่เคยมา
มีคนมาให้อาหารเองแล้วเองก็เลยกลับมากับคนใช่ไหม
ใช่ครับแบบขอขอติดมาด้วย
อ๋อ
ตอนแรกอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ ใช่
บูม
ใช่อะไร
อะไรเนี่ย
เขาคงรู้เรื่องแหละ
แล้วพี่ล่ะคะพี่หน่องเคยมาให้อาหารลิง
เดี๋ยว
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
เดี๋ยวตกครับเดี๋ยวตก
เกิดอะไรขึ้น
น้ำมันหมด
หมด
นี่ไงเอาเติมได้ไหมคะเติมพลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่วงท้ายหน่อยครับมันกระดกหน้ามาถ่วงท้ายเดี๋ยวน้ำมันจะให้กลับไปหน่อยครับ
ต้องไปนั่งนั่ง
แอนแอนมานั่งหลังเร็วแอนแอนมานั่งหลังเร็ว
มาเลย
ทำไมระบุชื่อ
กูรักมึงแอนแนนนุ่นมานั่งหลังเร็ว
ระบุแค่คนเดียว
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์น้ำมันหมดก็เลยต้องย้ายทรัพยากรของน้องนุ่นน้องแอนเรียกเป็นทรัพยากรเลย
ลองตกเลย
ย้ายน้ำมันไปอยู่หลังเรือ
พวกเธออายุกี่ขวบกันตอนนี้
ตอนนี้
ถีบลงน้ำไปนะถีบลงน้ำไปนะ
ถีบลงน้ำ
อยากเห็นซีนนั้นจริง
โอเคนี่นะคะซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อันนี้คือหุ้ยพายเรือมาไกลแต่ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ
เฮ้ย
ถึงแล้วค่ะที่เรือ Once Yachting เนี่ย
ทำไม
เขามีอ่างจากุซี่ที่เดียวนะ
ว้ายทำไม
ลง
ไม่มีเสื้อ
ถอดสิถอดสิ
มีชุดให้บุ๋มอะ
โอ้ยมีอะไรนี่บอกไปได้บ่อยนี่บอกไปได้บ่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปบุ๋มเล่นน้ำกันเดี๋ยว Once Yachting ทั้งที
เลยอะระวังหัวโขกนะ
เอ้ยเอาจริงเหรอ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เออ
โอ้โห
พาบูมมาเที่ยวค่ะ
โอ้ยหอมว่ะ
เอ้ยเอาชอบเฉย
เปิดไม่ได้ตรงนี้
นี่
พี่หนูทำหลุดลงมาด้วย
บ้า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 แล้วบ้าแล้ว
ทำไมอ่ะ
บุ๋มเข้าไปแล้ว
บ้าแล้วบ้าแล้วพี่ลานี่คือยกเราเหรอยกพวกเธอยกเราไม่ได้เลย
ตัวใหญ่มาก
เราไม่ได้เอาชุดมา ก็มีคนหนึ่งก็มีคนหนึ่งนะ
นี่ไงคนนี้มีชุดเปลี่ยน
มาเฮ้ยไอ้
มาเว้ย
ระวังโป๊นะ
คนนี้มีชุดเปลี่ยน
ไอ้บูม
บูมเหงาบูมเหงา
เอาพี่เขาลงมาด้วยบูมไปล่างมาไปล่างมา
เซฟพี่น้อง
ตั้งแต่แบบว่าเก๋ไม่ค่อยทำ YouTube อะบูมก็ไม่ได้ค่อยไปออกช่องไหนเลยเนาะ
อืมก็ไม่ค่อยได้ไปเจอใครเลยแต่ถ้าชวนไปเที่ยวก็ชวนเจอได้ครับ
แฮชแท็กซุงบูมเป็นยังไงคะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นหน้าซุงให้ตรงนี้
คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับ
เออโอเคการนี้บูมจะมาดำเนินรายการกับเก๋แทนนะคะดีป่ะดีดีโอเคป่ะสัญญาเฮ้ยบูมสัญญาแล้วจะมาดำเนินรายการก็หลังจากนี้นะคะ
คนฟังจะรู้เรื่องไหมคนฟังจะรู้เรื่องไหมวะเนี่ย
ไม่เหงาแล้วเว้ย ชามะนาว มีวิตามินซีสูง แต่ดูสิพี่หน่องสูงสูงเนี่ยจะมีท่าเต้นอะไรไหมคะ
ไปนะฮะ
ดื่มก่อนดื่มก่อนชนค่ะชน
แล้วแล้ว
เท้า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 
จบคลิปค่ะ ก็
ครับผม
ทำไมก็อะไร
ก็ขอบคุณพี่หน่องนะคะ
ยินดีครับยินดี
เพราะว่าพี่หน่องอ่ะมาคลิปแรก
ใช่
แต่ว่าเก๋เคยไปออกช่องพี่หน่องแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ช่องธนา and every his
อะไร ขอบคุณครับนอกจากผมจะมาเป็นแขกรับเชิญแล้วเนี่ยผมยังเป็นตากล้องด้วยนะ เดี๋ยวรอดูฟุตผมนะลมมุมเหงียน
ก็คือ
สนุกมากเลยวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด
จบคลิป
subscribe และกด all member
อ่ะ
เอ้ย
อ่า
อ๋อ ลืมตอนนี้ AllCafé เขามีโปรโมชั่นอะไรอ่ะบูม
เอาไปเลย
โปรโมชั่นนี้ครับ มีลุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ
อ่า
หนึ่งแก้วหนึ่งสิทธิ์
เมื่อซื้อนะฮะ เครื่องดื่ม AllCafé นะครับหนึ่งแก้วรับเลยหนึ่งสิทธิ์
และถ้าเป็นสมาชิก ALLmember อ่ะ จะได้รับเพิ่มอีกหนึ่งสิทธิ์
หรือยังมีแล้วอีก
ถ้าสั่งผ่านเซเว่นเดลิเวอรี่นะคะ
ครับ
ก็จะได้รับเพิ่มไปอีก
หนึ่งสิทธิ์ถูกต้องโอ้โห
ก็อยู่บ้านก็มีน้ำมาส่ง
ถูกต้องครับผม
ก็เหมือนที่เราอยู่เกาะแล้วก็มีบูมมาส่ง
ใช่
แสดงว่าบูมเนี่ยรู้เรื่องนี้บูมอยากไปญี่ปุ่นเพราะเวลาชวนไปญี่ปุ่นไปตลอดแล้วพี่อะ
ผมจะเอากล้วยไปญี่ปุ่นครับ เอาไปเลี้ยงลิงที่นู่นครับ
หนูก็จะไปด้วย หนูจะไปเป็นลิงที่ญี่ปุ่น เอาอีกสักแก้วไหม
เอาสิรออยู่เนี่ย
เอาครับ
เอาอีกสักแก้วก็เข้าเซเว่นเลยค่ะสามแก้วค่ะพี่
แก้ว
ขอบคุณมากนะคะ นี่ได้มาแล้วจ้า ไม่ต้องชงเองเพราะพี่เขาชงให้ สะดวกไหมล่ะ ทั้งหน้าร้านแล้วก็จะสั่งเซเว่นเดลิเวอรี่ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ
ไป
อยากไปญี่ปุ่นไปแล้ว
โลเทสโลเทส งานไปญี่ปุ่นเนี่ย ไปฟรีจริงแน่นะวี จริงจ้า ลุ้น ฟินบินเที่ยวเจแปนเนี่ย มันฟินจริง ๆ นะ เพียงแค่สั่งซื้อเครื่องดื่มกลุ่มชาจากร้านโอคาเฟ่รับเลย หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง แก้วเพื่อลุ้นไปเที่ยวเจแปน และพิเศษมากสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิก ALLmember หรือสั่งผ่าน เซเว่น Delivery เมื่อสั่ง หนึ่ง แก้ว รับเพิ่มไปเลย หนึ่ง สิทธิ์ และเมื่อสั่งผ่าน เซเว่น Delivery หนึ่ง แก้ว ก็รับเพิ่มไปเลยอีก หนึ่ง สิทธิ์ และนี่คือสินค้าร่วมรายการนะคะ สั่งเลยจ้า สั่งเลยจ้า โอ้ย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 